สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เพื่อนๆท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของมะลินนะคะสำหรับวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะอุ๊ยเหนื่อยมากเลย หลังจาก เอ่อคริสต์มาสผ่านไปนะคะทุกคน ครอบครัวพวกเราก็ ออกมาเดินป่าบนภูเขาค่ะ นี่นะคะมะลินก็เทยเลยถ่ายเอา บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้ดูด้วยกันเนาะ เนี่ยคือเดินลุยหิมะขึ้นมา เหนื่อยมากเลยค่ะ วันนี้สามีมาด้วยนะ สามีกับลูกสาวมาด้วยค่ะ ไม่ได้เดินคนเดียวแล้ว วันนี้ วันนี้เอ่ออุณหภูมิข้าง อุณหภูมิในรถเมื่อกี้ ศูนย์เอ้ยหนึ่งองศานะคะทุกคน หนึ่งองศาค่ะแต่ว่าพอดีมัน มันแดดออกเนาะมันก็เลย เออไม่ค่อยไม่ค่อยหนาว แล้วบวกกับเรามาเดินด้วย พอมาเดินแบบเนี้ย มันก็เลย พอดีเลยค่ะออกจะร้อนๆนิดนึงเพราะว่ามันรินใส่เสื้อผ้าหลายชั้นมากเลย โอ้ สวยหรือเปล่าคะเพื่อนๆดูสิ หิมะเต็มเลย มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะนะคะ สำหรับเดินบนหิมะเนี่ย สังเกตดูนะคะรอยรอยเท้า มันจะเป็น ตีนกบค่ะคล้ายๆตีนกบเนาะ เดินบนหิมะ มันก็จะมี ปุ่มแหลมๆเนี่ยนะไม่ให้เราลื่นค่ะมันก็จะ จิกลงไปบนหิมะ นี่นะ เกาะหิมะไว้ มันก็จะเดินง่ายค่ะรองเท้าเรา รองเท้าเราก็จะไม่จมลงในหิมะเนาะ มันก็จะมีตีนกบชั้นหนึ่งนะคะ ตีนกบแล้วก็มีรองเท้าเราปกตินี่ ชั้นหนึ่ง มะรินก็ใส่บูทยาวมาถึงนี่นะคะทุกคน แล้วก็มีนี่อีกชั้นหนึ่งป้องกัน ไม่ให้หิมะมันกระเด็นขึ้นมาโดน กางเกงเรานะคะ ป้องกันหิมะแล้วก็ กันลมได้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นกันลมถ้าวันไหนลม แรงๆก็กันลมได้ค่ะมันเป็นผ้าร่มเนาะ นี่ก็จะมี ถุงเท้าก็สามชั้นเลย <laughs> ใส่ถุงเท้าสามแล้วก็กางเกงนี่ก็เป็นกางเกง เป็นเกตเต้ข้างในด้วยนะคะเป็นกางเกงหนาๆข้างในเนาะเป็นแบบ ถุงน่องแบบหนานะข้างในแล้วก็กางเกงนี่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีอันนี้อีกชั้นหนึ่ง ไม่หนาวแน่นอนค่ะเพราะว่า <laughs> มันใส่หลายชั้นเลย แล้วเสื้อนี่ก็โหโห สามสี่ชั้นเลยค่ะทุกคน โอ้แดด พระอาทิตย์ แต่แม่เล่นนะไม่ได้ถือไม้เท้ามาด้วย ก็เลยเดิน เอียงๆนิดนึง เมื่อกี้ตอนสามีเดินไปนะคะแกถือไม้เท้ามาด้วยเนาะแกก็เลยเดินง่าย กันล้ม นู่นค่ะ สองคนพ่อลูก รออยู่ตรงโน้น อันนี้ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปบ้านบนเขาของพวกเรานะคะ นี่อยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่เอง จอดรถไว้ด้านหลัง เพราะว่ามันขึ้นมาไม่ได้ หิมะมันหนาอยู่นะเพื่อนๆ มีรอยรถเอ รถตักหิมะขึ้นมาอยู่ค่ะเนี่ยแต่ว่ารถ รถยนต์ธรรมดาไม่มียังไม่มีใครมา ก็ค่อยๆเดินกันไปค่ะ แล้วก็จะไปนั่งกิน นั่งกินข้าวในบ้านกัน โหเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอ้ย ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ขึ้นมาถึงบริเวณแล้วแหละ แต่ว่ายังไปไม่ถึงบ้านเลย โอ้ ดูนะบรรยากาศ อันนี้คือหิมะมัน มัน มัน มันโดนลมพัดไปจะหมดแล้วค่ะ เมื่อ เมื่อสามวันที่ผ่านมาเนี่ยหิมะมันเยอะมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้แดดด้วยลมด้วย มันก็เลย ตามถนนนี่ค่ะ ทางเดินนี่ทางรถนี่นะ แล้วก็สนามหญ้าด้วย หิมะมันก็เลย เริ่มหมดแล้วค่ะ นะบรรยากาศนะคะทุกคน แบ่งปันกันดูค่ะ เพื่อนๆ นี่เลย ด้านหลังที่เดินมา หอบแฮกๆเลยดิฉัน สองคนพ่อลูกนั้นน่าจะขึ้นไปถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ยดูทุกคนดู พระอาทิตย์กับต้นไม้นี่นะ สวยมากเลย ไป เดินดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช้า ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาถึงบ้านบนเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ หิมะก็น้อยมากเลยตอนนี้ วันนี้หิมะค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่มีใครเลยนะ มีพวกเรากันมาสามคนค่ะ สามีแม่ลินก็เข้าไปในบ้านไปก่อไฟไปแล้ว เมื่อกี้เห็นควันไฟอยู่ โอ้ บรรยากาศมันเงียบเชียบนะคะทุกคน เงียบเชียบมาก ตอนบ่ายพวกเราก็น่าจะไปเดินทางข้างในนู่นแหละสักพักหนึ่งแล้วก็กลับเพราะว่า เอ่อ พอบ่ายสามนี่มันมันมันมืดแล้วค่ะ บ่ายสามก็เริ่มมืดแล้วเนาะ บ่ายสองนี่ก็ต้องลงจากภูเขาแล้วค่ะ อันนี้ไม่รู้ใครเดิน รอยลูกสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะผ่านไปตรงนี้ น่าจะรอยรองเท้าลูกสาวนั่นแหละ เดินไปเมื่อกี้ เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินต่างๆก็ออกบินกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้เมื่อกี้ เห็นเครื่องบิน ฝึกนะสามคันไอ้เครื่อง เครื่องบินเล็กฝึกอะค่ะของนักเรียนบินนะ สามคัน แล้วก็ เฮลิคอปเตอร์ของ เอ่อรับส่งคนเจ็บนะคะไปหนึ่งคันเข้าไปทางในเมืองแล้ว ตอนนี้ก็จะเข้าไปข้างในบ้าน ไปดื่มกาแฟก่อนค่ะเพราะว่ามัน เหนื่อย ดื่มกาแฟให้ชื่นใจก่อน นี่หน้าบ้านพวกเราก็ ยังหิมะเยอะอยู่ค่ะ ทุกบ้านปิดหน้าต่างกันหมดเลยนะ โห โอ้หิมะหน้าบ้านเรา ตรงนี้ ไม่มีหิมะ แล้วก็สามีก็ตักออกแล้วค่ะจากทางเข้าบ้าน ตักหิมะออกแล้ว บนจอร์โน โอ้ยร้อนจังเลยลูก เอากระเป๋าไปข้างนอกเหรอ นี่นะคะก็คือรองเท้าเดินบนหิมะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นตีนกบค่ะเพื่อนๆนี่ ก็จะเอาตากแดดไว้แบบนี้นะให้ มันละลายหิมะมันละลาย ตอนนี้ก็จะเข้าไปดื่มกาแฟข้างในบ้านก่อนค่ะ ขึ้นมาเดินป่าขึ้นมา บ้านบนเขานะคะทุกคนมาเดินเที่ยวเนาะ พวกเราก็จะเตรียมอาหารเที่ยงมากินแค่นี้ค่ะมีสลาเม่นะคะแล้วก็มีชีสมีขนมปังนะคะมีผลไม้มีกล้วยแอปเปิ้ลมีส้ม แล้วก็มีขนมค่ะ แล้วก็จากนั้นพวกเราก็จะ ต้มกาแฟดื่มกัน กินแค่นี้ค่ะสำหรับ การมาเดิน ออกกำลังกายนะคะทุกคน นี่ค่ะเอามาให้ชมเนาะว่าวันนี้ <laughs> ในวันที่มาเดินป่ามาเดินเที่ยวพวกเราพกอาหารอะไรมาบ้างค่ะ นี่นะคะ อาหารง่ายๆเลย เวลาตอนนี้บ่ายโมงกับยี่สิบนาทีค่ะ พวกเราก็ กินข้าวเที่ยงในบ้านเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะหมู่บ้านบนเขา แล้วก็จะ ตอนนี้ก็จะไปเดิน ออกกำลังกายในป่าบริเวณแถวนี้แป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะ ลงกลับไปบ้านด้านล่าง อากาศวันนี้ดีมากค่ะทุกคน โชคดีนะที่มันแดดออก นอนเลยพระอาทิตย์ โอ้ แดดแรงมากเลยตอนนี้ ถ้าไม่มีแว่นกันแดดนี่คือเดินไม่ได้เลยค่ะ แสบตามากเลยนะ ด้านล่างมีคนขึ้นมาบนเขาด้วยค่ะสองคนแล้วก็ ม้าหนึ่งตัวอยู่ด้านล่างเนาะในหมู่บ้านค่ะ กินข้าวเที่ยงดื่มกาแฟ ทานกินอาหารว่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ มาเดินออกกำลังกายกันทุกคนดู <laughs> หิมะ ลมพัดหิมะ ไปตามธรรมชาติสายลมดูสิ โอ้สวยมากเลยเนาะ เนี่ยถ้าวันนี้แดดออกมาแรงๆนะเดี๋ยวก็ละลายค่ะ ใบสนใบไม้นะคะทุกคนสีน้ำตาลหมดเลยนะตั้งแต่สนามหญ้าแบบเนี้ย ลานหญ้า เป็นสีดำน้ำตาลหมดเลย ไม่สวยเลยเนาะ ถ้าเป็นหน้าช่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะสวยมากเลยนะตรงนี้ เป็นสีส้มสีเหลืองสีเขียวนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ มองไปทางไหนก็ ดำปื๊ดปือเลยค่ะ <laughs> เทาไปหมดเลย แล้วก็ถ้าวันไหนหิมะลงมาจับบน ใบไม้เนี่ยมันก็จะสวยมากเนาะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่มารินถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ บน กิ่งไม้เล็กๆสวยมากเลยสีขาวเต็มไปหมดเลยเนาะ เนี่ยก็จะมีรอยนะคะ รอยกระต่ายนะ เดิน รอยเท้า โอ้ยล้ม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  หิมะ เป็นคุยคุยพุยพุย เนี่ย โอ้ยหนาวมากเลย โอ้โหไม่ไหวค่ะทุกคน นะคะ รอยเท้ากระต่ายนะเต็มเลย นี่เขาเดินลงไปข้างล่างนู้นนะ กระต่ายป่าเนาะ รอยเท้าเขา นี่ โอ้ยถ่ายวิดีโอเจอแต่เงาตัวเอง ไม่มีอะไรถ่ายเลยอะมีแต่ มองไปทางไหนก็เป็น อันเดียวกันหมดเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี เอ่อแล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนคะ บรรยากาศมันก็จะมีแค่นี้นะคะ แม่รินก็จะเดินให้ทันลูกสาวกับสามีก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะทุกคน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ